สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเช้าเช้าวันเสาร์ฝ้ายมีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันอีกแล้วท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ คืออันนี้คือเป็นคลิปที่สองเนาะที่ฝ้ายลงไปเมื่อคืนนะคะแล้วก็แจ้งลูกค้าไว้นะคะ ก็มีลูกค้าบางท่านนะคะ รอชมคลิปใหม่อยู่นะ ก็สามารถ เอฟ รวมยอดกับค่าส่งรอบเมื่อวานได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าใครโทรมาก่อน สิบโมงเช้าฝ้ายจัดส่งให้เลยนะคะ วันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ก็คือส่งวันจันทร์นะคะ ก็ไม่ต่างกันมากหรอกนะคะท่านผู้ชมค่ะจัดส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ส่งด่วนให้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ วันนี้โปรดีๆยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซื้อห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าซื้อ หนึ่งถึงสี่ ต้นนะคะ ก็ค่าส่งเพียงห้าสิบบาทเหมาๆนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้คือคัดไม้มาให้เลยนะคะ คัดไม้แต่ละต้นก็คือไม้ปลาไม้ด่างไม้ป้ายแล้วก็ไม้ไม้เก่าก็มีท่านผู้ชมค่ะกัดสีสวยๆแต่ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็สะดุดตาอยู่กอนี้นะคะ อันนี้คือ นารีบูรพาท่านผู้ชมไม่ได้ คือยังไงอะไม่ได้ปลูกหลายต้นนะคะ แต่เขาแตกแตกแตกออกมาจากหัวเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยมากนะคะสำหรับนารีบูรพากระถางแม่พันธุ์นะคะ แต่ว่ามีต้นต้นเล็กมาแบ่งท่านผู้ชมค่ะเนาะ คือ นี่ค่ะมีต้นต้นเล็กแบบนี้มาแบ่ง นี่ค่ะ ฟอร์มนี้มีสองต้นนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวไฟเอาให้ดูก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนสะดุดตากับนารีบูรพากอใหญ่นั่นนะคะท่านผู้ชมอะ นารีบูรพากระถางที่หนึ่งต้นไม่เล็กนะคะเอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะท่านผู้ชมเผื่อมีลูกค้าต่างชาติดูอยู่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้นะคะนารีบูรพานะคะ Caridium Color นะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อ่ะแต่ว่าท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมบางทีเอาแม่พันธุ์โชว์เนี่ยฝ้ายก็เป็นเนาะบางทีเราอยากรู้ว่าอยากได้ต้นใหญ่อะน้องฝ้าย <laughs> เอาจริงๆต้นเนี้ยคือฝ้ายก็จะเก็บนะเพราะว่าชอบมากนะคะแต่สมมุติอ่าสมมุติสมมุติถ้าใครสนใจนะคะ <laughs> อ่ะท่านผู้ชมในกระถางอ่ะมีอยู่ ประมาณหกต้นนะคะต้นเล็กต้นใหญ่ว่ากันไปนะคะ ใหญ่มหึมานะคะถ้าใครสนใจแล้ววางคู่กับนี่ท่านผู้ชมหนุมานประสานกายไซตั้งแม่นะคะวันนี้ มีมาแบ่งปันด้วยนะคะ อ่ะถ้าใครอยากได้กอนารีบุรพาต้นนี้นะคะ แต่ต้นนี้ฝ้ายก็เก็บแหละเนาะแต่สมมติบางทีอ่ะฝ้ายก็เป็นไงสงสัยว่าอยากรู้ว่าแล้วต้นเนี้ยน้องฝ้ายขายเท่าไหร่อ่ะเผื่ออยากซื้ออ่ะ อ๋อ อ่ะใครอยากได้ต้นนี้กอนี้นะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปที่หนึ่งพันบาทนะคะ เอ๊ะอย่าซื้อนะท่านผู้ชม ก็มันใหญ่นะเดี๋ยวแพ็คแพ็คลง โอเคแต่ถ้าใครซื้อก็หนึ่งพันบาทท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้แม่ไฟนั่งยิ้มแล้วเพราะอะไรแม่ไฟชอบมากกอนี้เพราะว่ามันแตกมาจากหัวแบบ นั่นแหละท่านผู้ชมสวยมากๆนะคะเออ อ่ะต่อไปท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้มีหนุมานประสานกายไซส์แม่พันธุ์แบ่งปันด้วยนะคะ เจ้าสาวไซส์ตั้งแม่แบ่งปันด้วยท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไม้ไม้ราคา คือไล่เลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมค่ะไล่เลยวันนี้มีไม้เยอะ นี่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีคลิปใหม่ด้วยแต่ว่าคลิปเนี้ยตัดยอดส่งวันเสาร์นะคะถ้าไม่ทันจริงๆวันวันจันทร์นะคะเนาะ แต่ถือว่านี่ก็คัดมาให้แล้วท่านผู้ชมค่ะคัดแล้วนะคะ อันนี้นะคะมากันที่เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์สองใบหนึ่งหลอดนะคะมีอยู่สองกระถางป้ายแดงสดเข้มๆก้านแดงเอ้ยท่านผู้ชมไฟก็ลืมเอาไปวางเทียบกับต้นตอนโตนะคะไป จึ้งมากค่ะจึ้งจริงๆจึ้งแบบจึ้งจุใจมากๆนะคะ แบ่งทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เลยนะคะ อ่าเทพเทวฤทธิ์นะคะกระถางนี้นะ เอาไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะเทพเทวฤทธิ์สองใบหนึ่งหลอดป้ายแดงจึ้งๆนะคะสองใบหนึ่งหลอดกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองใบหนึ่งหลอดกระถางที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้าใครจะเอาต้นใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ต้นใหญ่นะก็คุ้มนะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปอัพกระถางแปดกระถางอะไรได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเออ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมาแบ่งนะคะอันนี้เทเวศนฤมิตนะคะแผงมาจากเทพเทวฤทธิ์นะท่านผู้ชมแต่อันเนี้ยคือโตมาเขาจะกัดเข้มกว่านะท่านผู้ชมลองสังเกตนะ เทพเทวฤทธิ์เนี่ยจะออกไปทางแดงๆเนาะแต่ว่าเทเวศนฤมิตเนี่ยเห็นไหมคะใบจะต่างกันแล้วก็สีจะเข้มกว่านะคะโตมาก็เข้มนะคะอ่ะเดี๋ยวแบ่งปันเทพเทวฤทธิ์กระถางนี้ก่อนนะคะไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชมตั้งจริงๆเอาไปสี่ร้อยบาทนะคะคุ้มมากๆแต่ถ้าใครสนใจเทเวศนฤมิตนะคะเทเวศนฤมิตกระถางนี้นะคะเอาไปที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะใบหนาท่านผู้ชมเป็นบอนใบหนา ป้ายสวยๆเลยแหละนะคะสวยเลยอ่ะ อ่ะมากันที่อสงไขยนะคะเผื่อลูกค้าท่านใด รอชมอสงไขยนะคะอันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะสามใบนะ แล้วก็มีไซส์ไซส์เล็กมาแบ่งปันด้วยนะคะ วันนี้ไม้สวยเยอะท่านผู้ชมมันสวยมากไฟยังคัดออกมาไม่หมดเลยอ่ะ มีสองไซส์นะคะมีสามไซส์มาแบ่งปันรวมไปถึงไซส์ใหญ่ด้วยนะ นี่ค่ะ เนาะโตมาเป็นแบบนั้นนะคะ สำหรับไซส์เบาๆสุดนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนี่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทกระถางที่สองลูกค้าโทรมาตามเบอร์ที่ฝ้ายทิ้งไว้นะศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดนะคะอันนี้คืออสงไขยนะท่านผู้ชมอสงไขย อสงไขยตัวนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะท่านผู้ชมเพิ่มยี่สิบบาทนะคะนี่ค่ะไซส์ต่างกันเท่านี้นะ เอาจริงๆสองร้อยอ่ะอัพกระถางได้แล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าใครเลี้ยงตู้ก็ไม่มีปัญหาโตเร็วอยู่แล้วนะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้าใครเลี้ยงนอกตู้ก็เนี่ยไซส์ใหญ่ละ อันนี้นะคะสองร้อยบาทกระถางที่สองเลือกกระถางได้นะ สองร้อยบาทกระถางที่สามนะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ตั้งแม่แบบนี้สาม สร้างหัวแล้วแหละท่านผู้ชมนะคะมีหัวแล้วแหละ นะคะสามใบใหญ่ๆแบบนี้นะท่านผู้ชม เอาไปที่ อ่า เอาไปที่ สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะเพราะว่าอะไรไซส์ตั้งแม่รอบที่แล้วไฟขายไปห้าร้อยเพราะว่ามันมีหน่อเนาะแต่อันนี้หน่อยังไม่มาแต่ว่าคือมีหัวแล้วแหละท่านผู้ชมเอาไปที่สี่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสามร้อยเก้าสิบบาท อ่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันหน่อยนะท่านผู้ชมไม้หลักร้อยก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ไม้หลักร้อยก่อนนะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้นๆนะคะเพราะว่าวันนี้นี่ มีไม้หลากหลายมากท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี่จะอธิบายน่าจะประมาณเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตเลยนะท่านผู้ชมค่ะจริงๆอยากจะพากไปช้าๆเนาะแต่วันนี้ขออนุญาตผ่านไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเยอะจริงๆนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันรอบส่งเนาะอ่ะอันนี้นะคะทุ่งสีทองนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะทุ่งสีทองใบเขาจะเห็นไหมคะคดๆงอๆแบบเคี้ยวๆเชิงแบบแหลมๆออกมานะคะสวยนะ ชะง้อยเลยท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุ่งสีทองหนึ่งร้อยบาทมีสองกระถางนะจ๊ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเนาะ ตุ๊กแกก้านดำค่ะหน้าสวยมากท่านผู้ชม ตุ๊กแกก้านดำมีกระถางเดียวนะคะมีกระถางเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะมาดูทางนี้นะคะธาตุบางแก้วมีหลายกระถางแต่ว่าเอามาโชว์แค่นี้นะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะธาตุบางแก้วหนึ่งร้อยบาทหน้าสวยๆเลยหน้าสวยๆฟอร์มสวยๆนะคะใบมนๆหน่อย อันนี้นะคะยอดมงกุฎมีมีกระถางเดียวนะคะยอดมงกุฎด่างสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมด่างสวยๆจึ้งๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ กระบี่นายร้อยกระบี่นายร้อยบอนใบแข็งนะคะด่างทุกใบสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ นพเก้าฟอร์มนี้นะคะฟอร์มแบบ โตแล้วนะคะมีแค่กระถางเดียวนะคะด่างสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ วังทองนะคะวังทองบอนแบบหน้าเข้มๆกระดูกชัดๆนะคะหนึ่งร้อยบาทมีกระถางเดียวนะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะกัดสีแล้วท่านผู้ชมมีกระถางเดียวเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเนาะใบเตรียมร่วงหนึ่งใบนะคะขอคนรับได้นะ อันนี้คือ ชมพูทวีปนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะมีอยู่หลายกระถางอยู่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ รัตนสินนะคะบอนป้ายสีแดงนะคะ รัตนสินหนึ่งร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาทเนาะ ไก่เศรษฐีท่านผู้ชมไก่เศรษฐีนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่ค่ะไปอัพกระถางหนึ่งร้อยบาท หลวงปู่หิน หลวงปู่หินนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาโตมาเขาจะกัดสีท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะเริ่มแล้วแบบนี้นะคะ กัดชมพูหวานๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหลวงปู่หิน อ่ะไม้ป้ายกันหน่อยป้ายเขียวขุนไกลนะคะขุนไกลวันนี้มีสองกระถาง หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะขุนไกลท่านผู้ชมสวยนะ ตอนโตก็สวยมากไฟไม่ได้ออกมาให้ดู สวยอะลูกค้าค่ะขุนไกลหนึ่งร้อยบาท เมืองใหม่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไล่นางวิชุดาท่านผู้ชมบอนเก่านะคะบอนเก่า นางวิชุดาเอาไปกระถางละเก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาทมีสองกระถาง อ่ะ มาทางนี้ค่ะท่านผู้ชมชายชนนะคะ นี่ฟอร์มแดงทุกใบแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแดงแป๊ดๆเลย อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะต้นโตกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ป้ายสวยทุกใบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นายเมืองนะคะ นายเมืองท่านผู้ชม นายเมืองเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ บอนเก่านะคะกัดชมพูใครเก็บอยู่แล้วยังไม่มีนะคะตัวนี้น่าสนใจนะคะ มีสองกระถางเนาะ แสงสุวรรณบอนกาบนะคะโตมาสวยมากแบบนี้แหละแต่ใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะโพแก้วท่านผู้ชมโพแก้ว หนึ่งโพแก้วไปเก้าสิบนะคะ ตะวันชิงโพฟฟอร์มใหญ่ๆตั้งแม่เลยท่านผู้ชมนะคะ ดำๆเข้มๆหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาท หมอจินดานะคะหมอจินดาใบหนาๆนะคะสวยๆเลยท่านผู้ชมนี่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะใบหนามากก้านแข็งด้วยนะคะ มิตรไมตรีนะคะชื่อเป็นไมตรีเป็นเพาะมากเลย เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะต้นใหญ่ๆโตๆบึ้มๆแบบนี้นะคะ ใหญ่จริงท่านผู้ชมมิตรไมตรีใบเยอะด้วยใบดกด้วยนะคะมีสองกระถางเนาะ อันนี้นะคะคือสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ใบหนาท่านผู้ชมบอนใบหนาใครชอบบอนใบหนานะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะสุนทรภู่สวยๆนำโชคป้ายนะคะนำโชคป้ายสามใบหนึ่งหลอดนะคะหลอดใหม่ออกมาแล้วท่านผู้ชมนี่ค่ะใบกลมๆป้ายแบบนี้นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะมีโปรนะห้าต้นซื้อห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะหนึ่งถึงสี่ต้นนะคะห้าสิบบาทเหมาๆปลายทางไม่บวกเพิ่มนะกาบแดงนะคะสวยมากท่านผู้ชมโตมาก็คือจะแดงเลื่อมๆแบบนี้แหละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นารีบูรพานะคะนารีบูรพาท่านผู้ชม นารีอ่ะมาแล้ว เอฟ ซี แกงส้มนะคะ ว่าไงลูกมาช่วยพี่ไฟขายของเลยมา มาเลยนี่นะคะท่านผู้ชมมาเฟือแล้วนะคะ มาช่วยพี่ไฟขายของเลยนะแกงส้ม นางรักสดเทวีนะท่านผู้ชมนางรักสดเทวีเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ ท่านผู้ชมรู้อย่างนี้มาจับกล้องตรงนี้ก็ดีแหละเพราะว่าอะไรมันสะท้อนด้วยบอนป้ายนะคะแสงสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะต้นนี้นะคะมีกระถางเดียวเท่านั้นนะคะฉัตรธินกรนะคะฉัตรธินกรต้นนี้ท่านผู้ชมเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ อันนี้คือพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานวันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเพราะว่าใบมีตำหนินะคะ หนึ่งร้อยสามสิบนะคะหนึ่งกระถาง หนึ่งร้อยสามสิบกระถางที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบกระถางที่สามพรหมพิมานนะคะ อับสรสวรรค์หนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางที่หนึ่ง ดูท่านผู้ชม แต่เขาไม่ทำบอนพังนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางที่สอง เพชรสุวรรณโชตินะคะมีกระถางเดียวหนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้คือเทวกรรมรังรักนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ พันดาวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะกระถางที่หนึ่งมีลูกนะคะ มีลูกแล้วท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเอาไปทำฟอร์มกอนะ อีกกระถางหนึ่งฟอร์มใหญ่กว่าแต่ไม่มีลูกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากันเนาะ สวยจริงท่านผู้ชมอ่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวไล่ให้จบนะ ขุมทองนะคะหน้าสวยๆนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นึกเอาไปอัพกระถางได้เลยท่านผู้ชมขุมทองนะคะสวยมาก อ่ะต่อมาค่ะเก้าทับ ท่านผู้ชมเก้าทับนะคะ วันนี้บอนสวยเยอะนะคะเก้าทับท่านผู้ชมต้นใหญ่ๆนะคะเอาไปอัพกระถางตั้งแม่นะคะเก้าทับเอาไปที่สองร้อยนะคะกระถางนี้สองร้อยนะ อันนี้คือ อันนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางตั้งแม่นะคะอันนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ต้นนี้ ป้ายเยอะนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะท่านผู้ชมขามากันที่ฝั่งนี้เนาะ ใกล้และใกล้แล้วนะคะ อ่ะหนุมานประสานกายไซส์ตั้งแม่นะคะ ท่านผู้ชมขาไซส์ตั้งแม่นะหนุมานประสานกายนะคะป้ายสวยๆเอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ ป้ายทุกใบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอาไปอัพกระถางแปดได้แล้วท่านผู้ชมเพราะกระถางนี้ล้นบึ้มๆแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วกระถางแบบตั้งแม่ท่านผู้ชมค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้คือเทพอักษรานะคะด่างสวยๆนะคะใบมีตำหนินิดนึงตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะต้นโตๆเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะหลวงพ่อพูนนะคะ บอนแบบใบยาวๆแบบนี้นะคะกัดสีแล้วสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ กระถางห้าใหญ่ๆเลย อันนี้นะท่านผู้ชมค่ะคือเท้ารำไพป้ายฮาร์ปเลยนะคะอยู่ในกระถางห้านะคะ อันนี้นะคะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชม อ่ะอันนี้นะคะคือมหาชัยนะคะส่วนอันนี้คือมหาราชนะคะมหาชัยกับมหาราชท่านผู้ชมลองดูต่างกันแบบไหนนะคะ มหาชัยจะแดงเข้มกว่าเนาะแล้วก็ทรงใบต่างกันนิดนึงนะคะมหาราชจะทรงใบยาวกว่านะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ถ้าเป็นมหาราชนะคะต้นนี้นะท่านผู้ชมเอาไปที่กระถางไซส์ตั้งแม่เลยนะเอาไปสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะใหญ่มากท่านผู้ชม มหาชัยนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมมหาชัยสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าใครจะรับคู่ก็ไปที่ คู่ละแปดร้อยท่านผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้รักเอยนะคะรักเอยสองร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่งรักเอยสองร้อยบาทกระถางที่สองอันนี้จะด่างน้อยกว่านะคะอันนี้คือสีกาญจนาพิเศษเจนสองนะคะเอาไปสี่ร้อยนะเพราะเหลือสองใบนะคะท่านผู้ชมสี่ร้อย อ่ะมากันที่เจ้าสาวนะคะเจ้าสาวไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชมค่ะ มีหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาไปที่กระถางละเก้าร้อยบาทนะจ๊ะ เจ้าสาวเก้าร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง นะคะ เจ้าสาวเก้าร้อยบาทกระถางที่สองสวยจริงๆท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยววันนี้ฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอขออภัยในความเสี่ยงอันนี้ฝ้ายคุยกับหลานเมื่อกี้เนาะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ